กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมุสุขุสุคนเนาะพี่น้อง ที่เขามาติดตามหับส้มส่งแม่น้องนิวเนาะพี่น้อง กะตอนนี้กะ แม่น้องนิวสิพาไปหาขอไก่เลยเนาะพี่น้อง <laughs> คอนเทนต์แม่น้องนิวบ่มีหยังหลายเนาะมีแต่วนเวียนอยู่กับขอไก่อยู่กับลูกนี่แหละแต่ละมื้อเนาะน้องนิวสบายดีเนี่ยลูก สบายดีลูก นิว สบายดีไว้ไว้ สบายดีเดี๋ยวลูก นบมือแน่ลูกสบายดี สบายดีหนบมือก่อน สบายดี พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องนิวสิไปไสเนาะ น้องนิวไปป้องไก่บ่ลูก หลังจากที่มื้อก่อนเนาะพี่น้อง ว่าสิป้องไก่หน่อยแต่ว่ามื้อนั้น ไก่หน่อยเฮามันกำลังแบบว่า ออกแต่ไข่ใหม่ๆเนาะยังบ่ทันก็เลยยังป้องบ่ได้เนาะ ไรมื้อนี้ มื้อต่อมาหลายมื้อเนาะ กะได้มาสมาชิกมาเพิ่มอีกเนาะกะสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิได้จักโตมื้อนี้ ได้ยินพอน้องเนี่ยว่าหลายโตอยู่เนาะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้อง วิธีการปรุงไก่ของเพิ่น ตอนนี้ก็ ไก่สิแล้วเลยเนาะแต่ยังบ่ได้เกลือเตี้ยนั่นตอนตอนเช้านี่ ยังบ่ได้เกลือไก่เตี้ยนี่ ยังเนาะเพิ่นซอยผักตบอยู่พุ่น
เรื่อง
ปรุงไก่หน่อยก่อน ลายบ่หอดบ่สิบ
ป้ายจากหมด
ห้างเก่าสบบ่แม่นที่คนละห้างได้นี่
ตัวเดียว
โอ้ตัวนี้ห้างเดียว อ่านี่สองมาแล้ว อ่าเมื่อวานนี้เห็นห้างนี้แล้วพี่น้อง ตัวเดียวบนมือนี้ได้ห้างนี้เนาะห้างนี้ออกมา
จะไปตีไปเลย
แสดงว่าต้นคำว่านนี้มันเบาะด้วยนี่
อ่า
หาแล้วป้า ป้าลายลี
เจ็ด
มีแต่โตงามๆแต่ว่าคือว่าโตบ่ยังหมกทอนรุ่นก่อนนะเฮ้ย
มันเป็นไก่โอ้เลยนี่
เอออันนี้เป็นไก่แจ่เนาะ
ตีนะ
อืม
เก้า
เก่าแล้ว เบิ่งเนาะว่าสิได้จักโต
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้ว
ยังเป็น
ฮะยังบ่ทันบ่
ยัง
สอง อ่าสิบสองเลย ห่างเดียวเนาะพี่น้องตัวนี้ ก็จะเอาไปไหวขอกันดูบ้าน ไปไหวน้ำซุ่มสีโตและ
สี่
สิบสี่ อ่าของดูเฮ็ดตาแพงเลย
สิบหกปลาดกอะไรเนี่ย
สิบห้าโอ้ยสิบหก สิบหกเลย โอ้ยพี่น้อง ตาแพงอะไรเหรอ อืม
นี่ตัวหนึ่งมันบดทัน
สิบหกเนาะแสดงว่าได้สิบเจ็ดโตแต่ว่าต้นหนึ่งยังบ่ทันได้หั่น
เป็นบทันเน่า
อืม
นี่ตัวนี้เน่านี่
ฮะ
ตัวนี้เน่า
แล้วก็มีไข่เน่าโอ้
นี่ตัวหนึ่ง
ยังตัวหนึ่งบ่ทันได้หั่น อืม
ไป
ไปไปของอนุบาลแบบนี้ นี่เอาไปของอนุบาลเนาะพี่น้อง
น่ะเป็นแหบกินหมดแล้ววะฮะ
<laughs> มันจะไปป้องไก่ทางนี้เป็ดกินสิหมดละ มาไปป้องไก่ทางนี้เป็ดแหบกิน <laughs> ผักตบ
ตบนะ
แซวแซวเนาะเขามาหาเขามาขอไก่หน่อยนี่แซวแซวได้ยินเสียงมาก่อน
อิ่มเลยก็เป็นเลยครับ
เกลือก่อนละ เออพอใส่เกลือปลูกยันงูกัดเด้
เพื่อที่ย่างได้ เล่นที่ปีนแล้วเกลือ
แต่เสาต้องได้เกลือก่อนเนาะไก่หน่อย เอ้าคือเขาไหวเลยเนี่ย
ฮะ
เขามาอยู่ทำไมเลย
ไป
นี่แหละ ตัวใหญ่เลยเลย
นี่ฮะ
เด้ในขาทางนี่ได้ชนะนี่ ใครแหวะ
มันวิ่งเขาไว้ใช่ไหม
นั่นแหละวะ
ทำเลยอ่ะ กับที่ตรงหน้ามันเอาไปปล่อย
หลังจากที่แบบว่าเอามาแต่แบบ เบาะมาใหม่เนาะพี่น้องก็จะแบบว่าให้กินน้ำเนาะ เอา
มันกินนะยัดให้น้ำเขาดังมัน ให้น้ำเขาดังมัน
เอาให้กินน้ำแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ ถ้าว่าเฮา
เบิ้งเบิ้ง
ถ้าหาว่าเฮาแบบนี้บ่เฮ็ดแบบนี้มันก็จะบ่ฮู้กิน กินแล้วก็เอามาไว้นำ หมูซุ่มสีโตนี่ เพราะว่าคันเอาไว้แยกจะบ่ฮู้กินอันนี้มีหมูพากินก็สิฮู้กินเนาะ อีกบ่พอประมาณ สามสองชั่วโมงก็กินเป็นแหละเนาะนี่เนาะเห็นหมูกินแล้วก็ตอดกินพี่น้อง ถ้าว่าปะไว้แต่เพิ่นก็จะไปว่าบ่ค่อยฮู้จักกินเนาะเคยปะให้แม่เลี้ยงแล้วแบบแห้งตายหลายแห้งบ่เหลือเลยแม่เลี้ยงค่ะบ่ได้กินอาหารบ่ได้กินหยังเลย อันนี้ตัวนี้ให้กินวิตามิน แล้วก็จะไปซื้ออันยามาให้กินอีก มา
นี่คือไอ้
ถือกัน หึ ไก่อูบ่ตัวนี้บ่ส่งบ่ส่งหันเนาะนี่เนาะ
ไอ้อู เหลือเลย
อืม
ต้องรู้จักต่อแล้วจ้ะ
นี่กินเลยลงมาแต่ของด้วยนี่สงสัยตัวเกิดก่อนหันติบ่ โอ้ย
มันบอกคืนนี่เลย
อืม
เอาไว้เบิ่งยังเห็น
แสดงว่าตัวคอยเห็นเมื่อวานนี่หันมันเบาะตอนเสาร์หันเนาะ
อืม
อันนี้เบาะแต่เมื่อวานนี้ยันเบาะตอนแรงวานนี่ไปจัง ไปเมื่อเสาร์นี่
เบิ่งเอามา
ไปเก็บไข่เป็ดหันคอยได้ยินได้เสียงค่ะ เย็บเย็บเย็บก็คือว่าตัวเดียวอ่ะแหล้วบ่ได้เบิ่ง บ่ได้บ่ได้ซองเบิ่งหั่งนั่น ได้ยินแต่เสียงเย็บเย็บเย็บแล้วก็ เอ้าว่าไก่หน่อยยังบ่ได้บ่งได้นี่วะ
เบิ่งอะไรของละคุมวีผมพอนี่ โอ้ย
ลูกเนาะพี่น้อง คือมื้อนี้บ่มีไผอยู่เนาะก็ต้องได้เอาเขามานำ น้องนิว กำลังดื้อพี่น้องเอ้ยปะก็บ่ได้ขาดสายตาบ่ได้เนาะ ยานเพิ่นไปลงน้ำเพราะว่าเพิ่นมักน้ำแห้งต้องได้ไปใส่ก็เอาไปนำตลอดพ่อแม่เฮ็ดเวียกก็ต้องได้เอาเขามานำแต่ว่าส่วนหลายยามเกลือไก่แบบนี้บ่ได้เอาเขามาดอกมีแต่ <coughs> มีแต่พอน้องนิวเขามาคนเดียวเนาะจะมาแต่ยามเก็บไข่เป็นบางเถื่อซื่อๆขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เป็นห่วงเรื่องอันน้องเรื่องสุขภาพน้องนิวเนาะเพิ่นว่าผิวน้องนิวบอบบางเนาะ เพิ่นก็ยันแบบติดเชื้อโรคเพราะว่าคอกไก่มันก็ค่อนข้างแบบเปื้อนหน่อยเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับความห่วงใยที่มีให้ จะพยายามเนาะพี่น้อง <laughs> ถ้าว่าเพิ่นมีหมู่เพิ่นก็จะไปลิ้นน้ำหมู่เนาะอันนี้ดีโดยนิซาบ่อยู่เนาะ ก็จะมาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ นี่เนาะพี่น้อง หั่นไว้ลีไก่นี่บรรลุเฮาคือบ่หั่นแนวนี้เนาะ
ว่าคัดกับคนนะสังว่า
<laughs> เกิดมาบ่ทันฮอดมื้อซ้ำแล่นกุ้นๆกินอาหารเองได้โอ้ยสบายสบายเด้ <laughs>
อ่ะ
อะไรอีเพิ่น กินแล้วแล้วมานอนมานอนตรงดอกไฟอยู่หลุมเนาะพี่น้อง
อุ่นนะ
มันอุ่น กินอิ่มมันก็สักเขามานอนนี่เนาะทางเทิงก็จะเป็นไก่หน่อย ตัวได้สีใหญ่มันอันมันหั่นก่อนแล้วเนาะ
ก่อนฮะ
มันหั่นแบบ
มันสุก่อนฮะใต้ใต้คาไข่สุก่อน
มันไวเลย คือก่อนตายไข่
คือไก่อูมันแข็งแห้งอยู่
มันบ่แข็งแห้งและไก่
บ่มาก็ใต้โลดใต้อยู่ในห้างอยู่
อืม กินน้ำแล้วแล้วก็ปล่อยลงนี้ กินอาหารเลยบ่ปะนี่
ยังแล้วตอนแรง
ตอนแรง
แต่มันหามันก็กิน
อืม
มันอุ่นมันแข็งอุ่นกว่าแม่มัน
แม่นเลยดอกไฟขนาดไปคิงไก่ๆอย่างนั้น จนหน่อยเพิ่นเห็นหมูกินเพิ่นก็สิกินเนาะพี่น้อง อืมไก่น้อยเฮา
โอ้คนได้หมู่ดีใจ
รวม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 ๆแล้วก็มันแบบ เท่าใดเป็นร้อยแล้วบ่นี่ยังบ่ฮอดบ่
มาฮอดแล้ว
ยังบ่ฮอด หากะมาเริ่มเลี้ยงไก่ได้เนาะพี่น้องแต่ก่อนโอ้ยเฮ็ดจังไดก็บ่ได้เป็นสามสี่ร้อยตาย
มันมีคน
ตายจนหมดหึ คนละแม่นอน อืมกินกันนะนอนแล้วนี่ มื้อหนึ่งผ่านไปเนาะพี่น้องตอนนี้ไก่เฮาหั่นเลยเนาะ หั่นไว้อีหลีโล กินอาหารกินหยังได้หมดละ สำกันกับรุ่นเอามาก่อนแล้วเนาะแยกบอกเลยว่าตัวใดมาก่อนมาหลังนี่ พี่น้องตอนนี้ก็ได้ป่งไก่เป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าไก่น้อยที่เฮาป่งมาใหม่ก็อาหารแห้งหมดสุดโตเนาะพี่น้องน่าจะใหญ่หมดอยู่ถ้าว่าพี่น้องมีคำแนะนำใดๆแบบเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรหรือว่าการแบบเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแบบนี้เนาะก็สามารถแนะนำแม่น้องนิวเข้ามาได้เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่มีให้ตลอดมาสำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดี